ไทเทเนียมขับเคลื่อน 4 ล้อ กล่องสีดำเป็นกล่องเรดาร์เฮ้ย รถมีเรดาร์ด้วย แล้วก็ตัวโช้คอัพเปลี่ยนใหม่ด้วยเป็นกระบอกที่ใหญ่ขึ้น สวัสดีครับ ponnchr ครับ จากช่อง Car Story วันนี้ผมอยู่กับ PPV ที่ใส่ชุดตกแต่งเป็นแบบคอนเซปต์แพนด้านะครับ ก็คือขาวดำคันนี้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel YouTube Car Story ด้วยนะครับ ผมคันที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้คือ Everest Titanium ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,897,000 บาท สีขาวตัวนี้เป็นสีที่เพิ่มเงินขึ้นมาอีก 12,000 บาทนะครับ และคันนี้เขาทำการตกแต่งมาในความรู้สึกที่กำลังดีกำลังสวยเลยก็ว่าได้นะ ในการใส่ชุดโหลดเข้าไปด้วย 2 นิ้วนะครับ และก็สวมชุดวิกเตอร์เข้าไปรอบคันเลยเต็มตัวเลย เดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดกันนะครับคันนี้ก่อนอื่นเลยสเปคเครื่องยนต์ของคันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo หรือเป็นตัวเทอร์โบคู่นะครับเขาได้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 405 นิวตันเมตร ลากตั้งแต่ 1,700 ถึง 2,500 รอบนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีด และเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเองนะครับ สเปคเครื่องยนต์ของเขานะครับที่พูดมาตรงนี้นะครับเขาเป็นสเปคเดียวกันกับตัว Everest Wildtrak แน่นอนแหละครับ เป็นตัวเดียวกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นเกียร์แรงม้าแรงบิด และก็ฟีเจอร์ความปลอดภัยทั้งหมดได้เท่ากันเป๊ะ แต่ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมคันนี้มันถูกกว่ากันนะครับ ผมเคยมี YouTube นะครับที่ทำการเปรียบเทียบระหว่างไทเทเนียมกับ Wildtrak ให้ชมแล้ว แต่วันนี้ผมก็จะพูดให้ฟังคร่าวๆอีก 1 จุดนะครับ Wildtrak เขาก็เป็นรุ่นพิเศษเนาะภายในเขาก็จะเดินด้ายส้มนะครับภายนอกก็จะมีการตกแต่งที่มีความเป็น Wildtrak นะครับกระจังหน้าเดิมของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบเหมือนตัวกระบะ Ranger Wildtrak เลยนะครับส่วนคันนี้เขาก็มีความเป็นไทเทเนียมนะครับสังเกตของเดิมของเขาที่เราจะเห็นได้คืออะไร ความเป็นไทเทเนียมนะครับเขาก็จะเพิ่มความ luxury แบบผู้ใหญ่เนาะกระจกสังเกตนะครับ กระจกมองข้าง แก้มข้าง แบตอักษร มือจับหรือเส้นขอบประตูเขาจะเหลือไว้เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าส่วนใหญ่นะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อรถเนาะเขาก็จะเก็บดำทั้งหมดนะที่เคยเห็นนี่ก็จะเก็บกระจกแก้มแบตอักษร เก็บแรปดำให้หมด คันนี้ก็เหลือเอาไว้บ้างนะครับ ให้ นะครับให้คนสามารถรู้ว่าเอ้ยนี่คือไทเทเนียมนะครับเขาก็คือตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ซื้อตัวนี้ไปในราคา1,897,000ตัวท็อปเหมือนกันได้ทุกอย่างเหมือน Wildtrak เลยนะครับ ทีนี้การตกแต่งของเขาบริเวณกระจังหน้านะครับ อย่างที่บอกไปเป็นของชุด Victor นะครับเขามีไฟ LED มาด้วยนะ 3 จุดตรงนี้นะครับ ก็เลือกสีได้นะครับ เลือกจะเป็นสีขาวก็ได้ หรือสีส้มก็ได้ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าแบบสีดำด้านเข้ามานะครับ เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ หลายๆ คนก็มักจะบอกว่า เอ้ยมันเป็นกระจังหน้าที่เหมือนตัว Jeep Cherokee นะครับ เป็น SUV ค่ายดังของเขาทางอังกฤษเนาะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตก็แน่นอนครับ เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์เหมือนกันครอบติดเข้าไป แล้วก็มีช่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยเขามีมาให้ 6 จุด แล้วก็กล่องสีดำเป็นกล่องเรดาร์นะครับ ถามว่า เอ้ย รถมีเรดาร์ด้วยนะครับ เอาเรดาร์ไปทำอะไรนะครับ ก็คือจับ คนนะครับที่เดินตัดถนนได้นะครับ จับเส้นเลนได้ แล้วก็จับคันที่อยู่ข้างหน้าเราได้นะครับ ถ้าเราขับรถแล้วสังเกตกระจกมองหลังเห็นเป็นเอเวอเรสต์ตัวท็อปขับตามนะครับว่า ตามแล้วตามอีกหนียังไงก็หนีไม่ออกเนี่ย เขาใช้เปิดตัว Adaptive Cruise Control คือเขาเกาะตูดคุณไปแล้วนะครับ ก็คือคุณจะขับ 103 เขาก็ 103 ด้วย จะขับ 104 เขาก็ 4 ด้วยคุณเบรกเขาก็เบรกด้วย คันนี้นะครับสามารถขับเองเบรกเองได้จอดเองได้ด้วยนะครับนี่คือความสามารถพิเศษนะเป็นฟีเจอร์ในการช่วยเหลือการขับขี่ของเขา มีอีกจุดหนึ่งครับผมเป็นกล้อง lane centering บริเวณตรงนี้นะครับ หน้าตาเขาจะคล้ายๆ กล้องบันทึกหน้าแต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จับได้ทั้งเส้นเลนนะครับ เวลาเราเผลอออกนอกเลนเขาก็จะมีการรั้งพวงมาลัยแล้วก็ดึงกลับมาให้ด้วย นอกจากจับเส้นเลนแล้วจับตัวแสงที่มาตกกระทบด้วยทำให้ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ลูกแก้ว 2 ลูกที่เห็นเนี่ยมันสามารถขยับได้นะ โดยเฉพาะไอ้ตัวเล็ก ๆ ตัวข้างล่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้สามารถขยับเลี้ยวได้นะครับ แล้วก็มีดวงเล็กอีกดวงหนึ่งสามารถส่องออกไปข้างๆตัวรถได้ ตัวนี้เพิ่มทัศนวิสัยได้ในยามขับขี่ตอนกลางคืนมืดๆนะ ช่วยได้เยอะเลยสำหรับคันนี้ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ ด้านข้างเนี่ยทีนี้นะครับการตกแต่งนะ เลือกใช้เป็นตัวยาง RT Toyotire เนาะซีรีส์อยู่ที่ 275 55 แล้วก็ R20 ตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Vampire ขนาด 20 นิ้ว ลายก้าน Y นะครับดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังมาด้วยนะครับไทเทเนียมแบตอักษรตรงนี้นะครับบันไดข้างเดิมนะครับด้านล่างเป็นการเพิ่มตัว detail ที่เป็นสีเทาเข้ามาด้วยนะครับถ้าให้ดูทรงนะครับ ตัวนี้โหลด 2 นะ เขาใส่ตัวชุดโหลด 2 นิ้วมาด้วยเป็นของ Profender นะครับ 2.5 OEM นะ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วนะครับ มีปีกนก ปรับองศานะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพเปลี่ยนใหม่ด้วยเป็นกระบอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ 2.5 นะ กระบอกเดิมเขา 2.0 เพิ่ม sub tank เข้าไปหน้าหลังนะ ก็ปรับนุ่มปรับแข็งได้ตาม feeling เลยนี่ พอดูทรงแล้วปุ๊บเนี่ย บางท่านบอกว่าโหลด 2ทำไมยังดูสูงอยู่อ่ะผมก็มองว่ามันยังสูงอยู่นะครับ โหลด2นะครับมันมีอยู่หลาย step นะครับในการตกแต่งรถเอเวอเรสต์นะครับ บางท่านเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางไม่โหลดมันก็จะดูสูงเนาะ บางท่านโหลดแต่ทำไมยังดูสูงอยู่ มันเป็นเพราะว่าตัวยางครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าโหลด 2 แล้วใช้เป็นตัวยาง RT เหมือนกันนะ แต่เป็นตัวซีรีส์265 50 R20 รถจะเตี้ยลงไปอีกนิดหนึ่ง นะครับ มันก็จะมีความเป็นสุลต่านดูไบมากขึ้น นะ แต่บางท่านชอบทรงนี้ นะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันดูสวยนะ โหลด 2 แต่ตัวยางเป็น 275 นะครับ แก้มยาง 55 เห็นไหมมันมีความสูงกว่ากันมานิดนึงนะครับ เมื่อบวกบนล่างเข้าไปนะครับทำให้รถเนี่ยมันเตี้ยจากของเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่เตี้ยมากนะครับ ในการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการท่องเที่ยวนะครับ ความสามารถในการขับขี่ไปในหลาย ๆ ที่เนี่ยมันก็จะทำได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ความชอบในทรงของรถด้วย นั่นเองนะครับ ก็มีการตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะใส่คิ้วใส่ตัวครอบมือกันรอยมาให้เวลาเปิดเนาะกระจก เป็นกระจกแบบ full เลยนะครับ มีทั้งตัว Blind Spot Mode Radar นะครับ มี ไฟเลี้ยว <laughs> นะครับ แล้วก็มีตัวกล้องมองรอบคันมาให้ด้วยนะ เป็นกล้อง 360 องศานะ แล้วก็แน่นอนครับ มีไฟ ส่องด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยนะนี่ผมต้องเอามือมาให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันยังสว่างอยู่ก็อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ถ้ามืดจริงๆอ่ะนะครับ แล้วเราเปิดประตูนะครับ ไฟมันจะค่อนข้างสวย แล้วก็ส่องค่อนข้างสว่างมากบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านหลัง ชุดสเกิร์ตรอบคันที่ผมบอกไปนะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ด้านหน้าที่เขาใส่เป็นตัวกระจังหน้ามานะครับ ตัวชุดสเกิร์ตครอบด้านหน้ามานะ ด้านหลังก็มีตัวสเกิร์ตด้านหลังตัวนี้ครอบเข้าไป แล้วก็เพิ่มตัว detail ที่เป็นท่อคู่ 2 ฝั่งเข้ามานะครับ เป็นท่อที่ตกแต่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ฮะสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ก็เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เพิ่มความเต็มให้กับรถคันนี้นะครับ แล้วก็มีการครอบ ไฟท้ายมาด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่ของตกแต่งนะครับ มีกล้องมอง ด้านหลังมาด้วยนะครับ ก็แน่นอนครับคันนี้มี 360 เลยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังของเขามี 6 จุดเหมือนกันเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ช่วยในการแจ้งเตือนระยะจอดนะครับ ตัวนี้ basic อยู่แล้วนะครับ นอกจากแจ้งเตือนคันนี้มีการช่วยเบรกให้นะ แล้ว 2 จุดที่เพิ่มเข้ามาเป็น 6 เนี่ย เป็นเซ็นเซอร์ ในการ ช่วยจอดอัตโนมัติเป็น Parking Assist นั่นเองนะ เซ็นเซอร์เนี่ย ทั้งคันมีทั้งหมด 12 จุดนะ เป็นเซ็นเซอร์เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูห้องโดยสารต่อดีกว่าสำหรับ ไทเทเนียมขับ 4 นะ เป็นรถที่ น่าลองน่าใช้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับก็ ฟังก์ชันเท่ากับตัวท็อป Wildtrak เลยนะครับ การตกแต่งนี่นะครับความแตกต่างของเขา กับ Wildtrak นะครับ ถ้า Wildtrak เส้นตรงนี้จะเป็นสีส้มไปแล้วนะ เขาจะเดินเป็นสีส้มไปแล้ว คันนี้ก็เดินได้เหมือนกันนะ แต่ก็เป็นเดินด้ายดำปกติเราจะมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็มีไฟ Ambient Light มาให้ในห้องโดยสารมีมาหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลาะดูข้างในนิดนึงนะครับ ให้สังเกตนะครับนี่ ด้านในมันก็มีความสวยงามนะครับ ก็เป็นการบุ หนังในแผงแดชบอร์ดมาทั้งหมดนะครับ ลำโพง 8 ตำแหน่ง หน้าจอกลาง 12 นิ้ว นะครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดูแบบนี้ดีกว่า นี่ขึ้นกราฟิกมาแล้วก็ตัวบริเวณหน้าปัดตรงนี้ 12 นิ้วเหมือนกันนะ นี่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้มีตัว Wireless Charger มานะครับ ช่องเสียบ USB เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัว P ตรงนี้คือตัวช่วยจอดออโต้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นออฟโรดแบบเร่งด่วน นะครับ ก็คือการเปิดเราให้รถคำนวณจากสถานการณ์เอาเองว่าตอนนี้จะเลือกใช้เป็นขับ 4 หรือขับออฟโรดนะครับ หรือจะเลือกเป็นปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ 2H 4H แล้วก็ 4 low นะครับ ช่องวางแก้ว 2 ช่อง แบบนี้ด้านบนเนี่ยมีตัว Panoramic Sunroof มาด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ ในช่วงอากาศที่ไม่ใช่เดือนเมษาพฤษภาแบบนี้มันก็น่าเปิดนะครับ แต่ในช่วง 2 เดือนนี้ก็อย่าเพิ่งเปิดไปเลยดีกว่านะเดี๋ยวจะกลายเป็นเตาอบนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถเปิดแบบเต็มๆได้นะ 2 ตอนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เหมาะมากนะสำหรับคนที่ชอบชมวิว นะแล้วก็คือในการเปิด Panoramic Sunroof เนี่ย มันก็ ทำให้ห้องโดยสารมันมีความโปร่งมากขึ้นนะเวลาที่เราขับรถเดินทาง นะครับ อย่างที่บอกว่า สถานที่หรือณช่วงเวลาที่มันไม่ได้มีแสงแดดจัดมากนะอาจจะขับไปเที่ยวเขาใหญ่หรือในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับช่วงเย็นๆ5 โมง 6 โมงนะครับ เปิดซันรูฟเนี่ยขับรถฟินนะคือขับได้ค่อนข้างฟินมากนะห้องโดยสารมันมีความโปร่งสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ค่อนข้างที่จะกว้าง นะครับก็ตัวท็อปคันนี้นะครับยังเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับในราคา 1,897,000 บาทเรียกว่าได้ทุกอย่างที่รถยนต์คันหนึ่งควรจะมีเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับสนใจอยากจะ ปรึกษาการแต่งรถการออกรถ หรือศึกษาว่า อย่างพี่เนี่ยควรจะใช้รถประมาณไหนเนี่ยก็โทรมาคุยกันได้นะครับที่เบอร์ 064-225-6635 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ